วัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ในไร่ข้าวโพดของพี่
แตง
พี่แตง พี่แตงอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
เลขที่เก้าหมู่หนึ่งตำบลหนองสะอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ พี่แตงเป็นคนที่ใช้อะมิโนนาโนกับผงรุ่งโรจน์นาโนนะคะ อันนี้พี่ใส่ข้าวโพดพันธุ์อะไรคะ
เจ็ด สองหนึ่งสอง
เจ็ดสองหนึ่งสองใช่ไหมคะ
จำไม่ได้อยู่
เจ็ดสองหนึ่งสองนะคะ อันนี้ฉีดของน้อยไปสามครั้ง พี่แตงประทับใจไหมใช้ของน้อยมา
ประทับใจ
ถือว่าผ่านไหมคะ
เออโอเค
ฉีดของน้อยนี่ประมาณกี่วันเขียวพี่
ประมาณสี่วัน
ประมาณสี่วันเขียว ประมาณสี่วันคือออกมาดูแปลงแล้วมันเขียวเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม สามวันสี่วันนี้เนี่ย
และ สามวันสี่วันเขียวเลย
อืม
อันนี้ ข้าวโพด เอ่อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนาะ แล้วก็เอ่อปลูกนี่ เราให้น้ำทันมั่งไม่ทันมั่งเนาะพี่เนาะ แล้วก็ผลออกมาก็ยัง
ทีนะ
ถือว่าโอเคนะ
<laughs>
อันนี้รายละเกียมพี่ว่าได้ไหม
น่าจะได้นะเนี่ย
น่าจะได้ใช่ไหมพี่ เออดิเราฉีกให้ดู อันนี้นัดนัดรถเกี่ยวหรือยังคะพี่แตง
นัดแล้วแต่วันไหน
จะนัดแล้วแต่วันไหนไม่รู้ ต้องไปดูตารางใช่ไหม <laughs> ฉีดของน้อยไปสามครั้ง ปุ๋ยใส่ได้แล้วลูกถึงไหมพี่
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง โอ้โห ไม่ถึงแล้วยังได้ขนาดนี้เนาะพี่แตงเนาะ แล้วแล้วหน้านี้นะคะ ทุกคนมันค่อนข้างที่จะเป็นหน้าแล้งเนาะ เดือนนี้เดือน วันนี้วันที่สองมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ ผลงานออกมาก็คือได้ขนาดนี้เนาะ พี่แตงมีคนใช้ตามพี่แตงไหม
ก็มี
มี มีหลายเจ้า
เออ
ก่อนจะใช้นี่ก็คือเขาดูผลงานจากของพี่แตงก่อนใช่ไหมคะอืมตอนนี้แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ
เออ
ทุกคน พี่แตง
ลุยไปไหวได้ยังไงนะฝักเสมอเหมือนกันหมดเนี่ย
จ้ะ นี่นะคะ พี่แตงของเราค่อนข้างที่จะขี้อายนะ อันนี้ก็โห ฝักเบ้งๆ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
นั้น ดันมาจนแค่นั้นเลยนะ
อืม อีกไม่กี่
โอเคแล้ว
ใช่
ใส่ปุ๋ยหมดไปเท่าไหร่สิบสิบสี่ลูก
กี่ไร่พี่ สิบห้าไร่
ทั้งหมดสิบแปดไร่
สิบแปดไร่ สิบแปดไร่ใส่ปุ๋ยไป
สิบสี่ <laughs> ก็กลัวจะกลัวจะทนไอ้กลัวไม่ทันน้ำไง
ทุกคน เออเลยใส่น้อยใช่ไหม
อืม
สิบห้าไร่ใส่ปุ๋ยไปสิบสี่ลูก เอ้ยสิบแปดไร่
สิบแปดไร่
สิบแปดไร่ใส่ปุ๋ยไปสิบสี่ลูก โอ้โห แล้วได้ขนาดนี้นะ
ก็โอเค
โอเคนะ
<laughs>
น้ำดูท่ะ
เดี๋ยว
น้ำให้ทันมั่งไม่ทันมั่งเนาะ
รอดูผลผลิต อืม
ฉีดของน้อยไปสามครั้งใช่ไหมพี่
สาม
เรามาเดินในไร่ร่องข้าวโพดนี่เหมือนเราเตี้ยเลยเนาะ หรือน้อยเตี้ยวะ ไม่เตี้ยนะ <laughs> หุ่นมาตรฐานหญิงไทยอยู่นะ
ก็ฉีดยาแค่ สามครั้ง
ดูสิ
สี่ครั้งยาคุม
อืม สวย
แล้วก็ไล่อะไรนะตอนที่กำลังออกดอกหัวนั่นทีนะแค่นั้นเองพอ
อืมอืม จ้ะ